สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ ไปถอนก่อนเหมือนเดิมนะทุกคน แต่วันนี้เราจะถอนในช่องที่อ่าแบงค์แบงค์ฟ้าธรรมดานะทุกคนอ่าโอเค เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายรายละเอียดกันที่หลังเนาะ กดเข้าไปนะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่สิบบาทนะทุกคน กดถอนตรงนี้อ่าอย่าลืมไปกรอกอ่าเบอร์ตรงนี้ด้วยนะทุกคน มันจะมีให้เลือกถอน PayPal กับ True Money นะทุกคน เราเลือกที่ True Money นะ แล้วก็ใส่เบอร์โทร True Money เข้าไปนะครับ อ่ะมันจะขึ้นแบบนี้นะทุกคน เราก็กดที่ถอนตรงนี้ กดยืนยันนะครับ โอเค เดี๋ยวสักครู่ก็เงินจะเข้านะ แอปนี้ก็เงินเข้าไวมากเหมือนกัน เหมือนทุกแอปเลยนะทุกคน เข้าแล้วเรียบร้อยนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูที่แอป True Money กัน โอเค เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือบิลนะที่ได้จาก Player Max นี่สิบนะครับ ทุกคน การถอนเมื่อสักครู่นี้ สิบเอ็ด บาทนะ ตรงนี้เข้าแล้วเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแอปกันเลยนะครับ เหมือนเดิม ลิงก์พี่จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปกับคอมเมนต์เหมือนเดิมนะทุกคน ใครที่ยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้สมัครนะ ก็คลิกลิงก์ได้เลยนะครับ โอเค การสมัครนะครับก็คือง่ายๆนะ ล็อกอินเข้า Facebook กับ Google นะ ทุกคนก็อันไหนก็ได้นะ เลือกเอาอย่างหนึ่งเนาะ โอเค การถอนนะคะ มีสามอย่างนะ ก็คือมีจากแบงค์แดง แบงค์แดงด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็จากตู้ เอ ที เอ็ม ตรงนี้นะครับ แล้วก็จากเมื่อสักครู่นี้ที่เราถอนกันไปนะ ตรงนี้ อ่ะ วิธีหาเหรียญนะคะ วิธีหาเหรียญ วิธีหาแบงค์นะ ก็คือการทำภารกิจรายวันตรงนี้นะครับ ก็จะได้รับ อ่า แบงค์ทั้งแบงค์แดงแล้วก็แบงค์เงินนะทุกคนตามนี้เลยนะ รายละเอียดการทำภารกิจก็ตามนี้นะ ทำให้ครบประจำวันนะครับ เราก็จะสามารถสะสมไว้ถอนกันได้นะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูการถอนกันดีกว่านะ คือการถอน เอ ที เอ็ม นะครับ ก็คือเราจะต้องมีรหัสแปดหลักนะครับ ตรงนี้นะ เพื่อ อ่า ที่จะปลดล็อกในการถอน ซึ่ง อ่า ที่มารีวิวช้านะ พี่ลองเล่นแบบ ลองเล่นแบบเรื่อยๆ เรื่อยๆ ให้มันครบก่อนกะจะมาทำคลิปรีวิวทีเดียว แต่ทีนี้มันใช้เวลานานมากๆนะทุกคน นานมากๆ แล้วก็ อ่า พอถึงครบนะครับ มันก็เกิด อ่า อันนี้ขึ้นนะพี่ขึ้นภาพให้ดูแล้วกันเนาะ จะเกิดแบบนี้นะทุกคน เมื่อเราสะสมครบแปดหลักแล้ว มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ อันนี้ก็คือเล่นแบบยังไม่แนะนำเพื่อนหรือยังไม่เชิญเพื่อนนะทุกคน มันก็จะขึ้นให้เราเหมือนแบบว่ารีเซ็ตรหัสผ่านสี่ตัวท้ายใหม่ ก็คือเหมือนเราจะต้องเริ่มสะสมรหัสใหม่อีกสี่หลักท้ายให้ครบจำนวนถึงจะปลดล็อกได้นะครับ แต่พี่ดันไปกดอ่าไอตัวนี้ไปนี่ช่องแรกนะครับ มันก็เลยแบบว่าอ่าลบเงินทั้งหมดที่สะสมมานะ เออลบเงินทั้งหมดที่สะสมมาก็คือ ได้ยอดที่น้อยกว่าที่มันมีนะทุกคนได้น้อยกว่าที่มันมี แต่มันก็สามารถถอนได้ถอนได้นั่นแหละ หลังจากนั้นนะพี่ก็เลยต้องมาเริ่มสะสมเอ่อรหัสใหม่อีกแปดหลักอ่ะโอเค ช่องนั้นไม่เป็นไรผ่านไปนะครับ ส่วนเงินสีแดงนะทุกคนพี่ก็ทดลองทดลองแล้วนะทุกคนก็คืออ่ามันขึ้นอีกอันพี่ไม่ได้แคปภาพไว้นะทุกคนพี่ขึ้นอ่าเพราะว่าพี่ใช้นะคะวิธีในการ อ่าทำตรงนี้นะครับทำตรงนี้อย่างเดียวนะ ไม่ได้แนะนำเพื่อนนะทำตรงนี้อย่างเดียวนะครับ ก็คือก็ขึ้นเหมือนกันนะ เกิดการผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ ก็คือเหมือนขึ้นขึ้นเหมือนกัน เขาจะมีเหตุผลในการของเขาที่มาบอกเราพี่จำไม่ได้เพราะว่าพี่ไม่ได้แคปไว้นะทุกคนก็คือต้องมาเริ่มอ่ะมาเริ่มใหม่นะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังถอนไม่ได้นะครับของพี่ตอนนี้นะ โอเคก็เดี๋ยว สะสมอีกนิดนึง อีกนิดนึงก็น่าจะถอนได้นะคะให้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ก็คือตามนี้นะ ก็คือการถอนเดี๋ยวถ้าถึงยอดที่ถอนได้เมื่อไหร่แล้วพี่จะมาทำการถอนให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะทุกคน โอเค ตอนนี้ที่ใครยังอ่าถอนจาก เอ ที เอ็ม กับแบงค์แดงตรงนี้ไม่ได้นะครับ เราก็มาทำ อ่าเล่นเกมทำกิจกรรมเพื่อที่จะมาถอนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ยังสามารถถอนได้อยู่นะทุกคน ก็คือระหว่างที่เรารอเราก็ไม่ได้รอแบบเสียเสียเปล่านะทุกคน เราก็มาเล่นเกมสะสมแบงค์ตรงนี้นะครับ สะสมแล้วเอาไปแลกถอนขั้นต่ำที่ สิบบาทเท่านั้นเองนะทุกคน สำหรับวิธีการหา แบงค์เงินนะครับ ที่ให้มันเข้ามาอยู่ในช่องนี้นะทุกคน ก็คือหาได้จากภารกิจรายวันตรงนี้นะครับ ภารกิจรายวันตรงนี้นะ แล้วก็การแนะนำเพื่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนก็จะได้เอ่อได้รับแบงค์เงินนะครับ ไว้สะสมแล้วเอาไว้ถอนในช่องทางตรงนี้นะทุกคน ก็คือใครที่ยังถอนสองช่องทางนี้ไม่ได้นะ นี่เล่นเกมสะสมไว้ถอนช่องทางนี้กันก่อนนะทุกคน อ๋ออีกหนึ่งอย่างนะทุกคนก็คือไอเหรียญทองนะ เหรียญทองตรงนี้นะทุกคนนี่เหรียญทองตรงนี้นะครับ ที่เราอ่ะอัปเกรดตรงนี้เต็มแม็กแล้ว อัปเกรดเต็มแม็กแล้วนะคะทุกคนก็คือเข้าไปดูที่อ่าตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ รูปโปรไฟล์ตรงนี้นะอ่ะกดเข้าไปนะครับ ซึ่งเมื่อเราอัปเกรดเต็มแล้วอ่ะเขาจะอ่านำเหรียญทองตรงนี้นะทุกคนนี่ตรงนี้มาแลกเป็นแบงก์เงินได้นะครับเรากดแลกเปลี่ยนตรงนี้ไปนะครับ อ่าโอ้ย กดแลกเปลี่ยนตรงนี้ไปนะ กดยืนยันนะครับ เหรียญจะเข้าเอ่อแบงก์เงินจะเข้าไปอยู่ที่อ่าตู้ เอ ที เอ็ม ตรงนี้นะเขาเขาจะไปสะสมให้เราอยู่ตรงนี้นะทุกคนก็คือ เขาทำเกมออกมาได้ดีมากนะทุกคนโอเคนะ ก็ประมาณนี้เลยนะ วิธีเล่นนะทุกคนวิธีเล่นก็ อ่ากดตรงนี้นะครับ เล่นไปเรื่อยๆเลยนะ ง่ายๆนะครับ ก็ตามนี้เลย โอเค เกมก็เล่นจบประมาณนี้นะ ก็แนะนำให้กดดูวิดีโอนะทุกคน อันนี้พี่อัดคลิปนะ พี่ก็จะกดตรงนี้ไปนะ แล้วก็อ่า จะเลือกกระเป๋านะครับ เราจะมีให้เราได้รับเหรียญไอ้แบงค์แบงค์เงินตรงนี้ด้วยนะทุกคนก็คือเรากดไปตรงนี้ อันนี้พี่รีวิวพี่ก็เลยยังไม่กดนะ ถ้าพี่เล่นเองพี่ก็จะกดดูโฆษณาอีกนะทุกคน โอเค กดรับไป อ่า ประมาณนี้นะครับ เกมนี้ก็ประมาณนี้เลยนะ ก็ เล่นเพลินดีนะครับ เล่นเพลินดี เล่นสนุกดีนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ละกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ